ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่เนื้อหอมใช้ได้เซบีย่าเป็นอีกทีมจ้องยืมตัวเซิร์กซีจากแมนยูช่วงครึ่งหลังซีซั่นไม่ว่าจะเปิดตลาดนักเตะรอบไหนก็ดูเหมือนว่านักเตะของแมนยูจะเป็นที่นิยมของทีมในยุโรปที่จะเข้ามาขอหยิบยืมไปลองใช้งานนะครับและล่าสุดก็มีรายงานว่าเซบีย่าทีมจากสเปนแสดงความสนใจและจับตามองสถานการณ์ของโจชัวเซิร์กซีกองหน้าชาวดัตช์ของทีมปีศาจแดงอย่างใกล้ชิดนะครับก่อนที่ตลาดนักเตะเดือนมกราคมจะเปิดตัวขึ้นหลังจากที่มีข่าวลือออกมาตลอดว่าตัวนักเตะก็เตรียมอำลาแมนยูเช่นเดียวกันเพื่อไปหาทีมที่ให้โอกาสลงสนามมากขึ้นเพราะเนื่องจากตัวของเซิร์กซียังหวังกลับไปติดทีมชาติเพื่อไปเล่นฟุตบอลโลกในปี 2026 และล่าสุดวันที่ 26 ตุลาคมมุนโดเดปอร์ติโบสื่อกีฬาชั้นนำของสเปนรายงานว่าเซิร์กซีกำลังเผชิญกับฤดูกาล 2025-2026 ที่ยากลำบากกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าการมาของตัวรุกหน้าใหม่อย่างมาเทอุส คุนยา ไบอัน เอมโบโม และเบนยามิน เชสโกทำให้ตัวของเซิร์กซีต้องตกไปเป็นตัวสำรองลำดับท้ายๆของอาโมริมและก็เห็นได้ว่ามีหลายเกมที่ตัวของเซิร์กซีไม่ได้ลงสนามเลยแม้แต่ตัวสำรองทำให้มีรายงานว่าตัวของเซิร์กซีได้แจ้งกับเอเย่นส่วนตัวไปแล้วนะครับว่าเขาต้องการย้ายออกจากแมนยูในช่วงตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้แม้ว่าตัวของเซิร์กซีจะล้มเหลวในการแสดงผลงานและรวมไปถึงโอกาสลงสนามในทีมของรูเบน อโมริมแต่ว่าตัวนักเตะก็ยังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรนะครับและล่าสุดเป็นทางด้านเซบีย่าทีมจากสเปนที่เข้าร่วมวงคว้าตัวเซิร์กซีไปร่วมทีมเช่นเดียวกันหลังจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีรายงานว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมร่วมลีกก็พร้อมที่จะยืมตัวเซิร์กซีไปร่วมทีมในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล 2025-2026 ร่วมกับหลายทีมในอิตาลีที่กำลังจับตาสถานการณ์ของเซิร์กซีอย่างใกล้ชิดซึ่งดูแล้วจากทีมที่สนใจเซิร์กซีตอนนี้มีไม่ต่ำกว่า 4-5 ทีมเลยนะครับที่อยากได้ตัวนักเตะไปร่วมทีมตามรายงานล่าสุดของสื่อสเปนระบุว่าอเมดากุนซือของเซบีย่ากำลังอยู่ในช่วงปรับโฉมทีมใหม่และเขากำลังต้องการตัวรุกเข้ามาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายปีใหม่โดยโค้ชชาวอาร์เจนไตน์เชื่อว่าสไตล์การเล่นของเซิร์กซีจะเหมาะสมกับทีมและฟุตบอลลาลิก้าสเปนสำหรับโจชัวเซิร์กซีกองหน้าวัย 24 ปียิงไปเพียงแค่ 7 ประตูเท่านั้นนะครับจากการลงเล่นให้กับทีมปีศาจแดง 49 เกมในฤดูกาลที่แล้วและในซีซั่นนี้ตัวของเซิร์กซีเพิ่งได้ลงสนามไปเพียงแค่ 5 เกมเท่านั้นแถมเป็นการลงเล่นในฐานะตัวสำรองทั้งหมดยังยิงประตูไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียว โดยทางด้านสื่อสเปนทิ้งท้ายว่าเซบีย่าอาจจะใช้ลูเซียงอากูเม่กองกลางของพวกเขานะครับที่ตกไปเข่ากับทีมปีศาจแดงใช้เป็นดิวสลับขั้วกับโจชัวเซิร์กซีเพราะเนื่องจากมีรายงานว่าทีมปีศาจแดงก็อยากได้ตัวลูเซียงอากูเม่เข้าไปเสริมแดนกลางเช่นเดียวกันแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องอยู่ที่ว่าตัวของเซิร์กซีนะครับจะอยากย้ายไปเล่นในสเปนหรือไม่เพราะเนื่องจากมีรายงานว่าตัวของเซิร์กซีกำลังพิจารณาว่าจะอยู่ค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกต่อไปหรือว่าย้ายไปเล่นในอิตาลีเท่านั้นก็น่าสนเหมือนกันนะครับถ้าหากเป็นดิวยืมตัวสลับขั้วกันได้ระหว่างลูเซียงอากูเม่กับโจชัวเซิร์กซีเพราะดูแล้วตัวของอโมริมก็ไม่น่าจะให้โอกาสเซิร์กซีได้ลงสนามมากนักส่วนแมนยูที่อยากได้กองกลางอยู่แล้วถ้าได้อากูเม่มาร่วมทีมก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนแมนยูล่ะครับคิดว่าอย่างไรถ้าหากเกิดดิวสลับขั้วระหว่างโจชัวเซิร์กซีกับลูเซียงอากูเม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับได้มาโหดแน่เซอร์จิมไฟเขียวพร้อมจ่ายค่าเหนื่อยให้แมนยูยืมตัวอีวานโทนี่เติมโหดตลาดหน้าหนาวเพื่อลุ้นติดท็อป 4 ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกล่าสุดทางด้านฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อสายตลาดนักเตะของอังกฤษรายงานว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมสโมสรปีศาจแดงตัวของเซอร์จิมได้ไฟเขียวให้ทีมเดินหน้ายืมตัวอีวานโทนี่กองหน้าทีมชาติอังกฤษวัย 29 ปีของอันอาลีมาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงตลาดนักเตะหน้าหนาวที่จะถึงนี้นะครับโดยเชื่อกันว่าการมาของโทนี่จะมีประโยชน์ช่วยให้แมนยูแข่งขันแย่งติดท็อป 4 มากขึ้นเป็นที่เข้าใจกันว่าทีมปีศาจแดงได้เซ็นสัญญากับเบนยามินเชสโกกองหน้าวัย 22 ปีมาจากแอร์เบไลซิกเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและได้ทำการส่งลาสมุทฮอยลุนกองหน้าวัย 22 ปีให้กับนาโปลียืมตัวไปใช้งานส่งผลให้แมนยูเหลือกองหน้าตัวหลักไว้ใช้งานเพียงแค่ 2 คนเท่านั้นนะครับก็คือเบนยามินเชสโกกับโจชัวเซิร์กซีแต่เป็นที่รู้ๆกันว่าตัวของเซิร์กซีจะย้ายออกจากทีมแบบยืมตัวในช่วงตลาดปีใหม่เพื่อโอกาสการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอทำให้ทีมของอโมริมอาจจำเป็นต้องมองหากองหน้าคนใหม่เข้ามาร่วมทีมเพิ่มและล่าสุดวันที่ 27 ตุลาคมรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่าอโมริมกำลังมองหากองหน้ามากประสบการณ์ที่จะสามารถเข้ามาเป็นผู้นำให้กับแนวรุกของทีมได้รวมไปถึงให้คำแนะนำดาวรุ่งทั้งหลายและนักเตะที่ถูกหมายตาในเวลานี้ก็คืออีวานโทนี่ที่เคยผ่านประสบการณ์ค้าแข้งในลีกกับเบรนท์ฟอร์ดมาแล้วถึง 4 ปีแม้ว่าปัจจุบันตัวของโทนี่จะเหลือสัญญากับอันอาลีสโมสรในซาอุดิอาระเบียจนถึงปี 2028 นะครับแต่อย่างไรก็ตามปีหน้าจะมีการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายทำให้ตัวของอีวานโทนี่มองหาความท้าทายที่จะกลับไปเล่นในอังกฤษอีกครั้งเพื่อโอกาสในการกลับไปติดทีมของโทมัสทูเคิลเพราะถ้าหากตัวของโทนี่ยังอยู่ค้าแข้งในซาอุต่อไปจะทำให้โทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมชาติอังกฤษเห็นฟอร์มการเล่นของเขาได้ยากนั่นเองสำหรับตัวของอีวานโทนี่ทำไปได้ถึง 72 ประตูกับ 23 แอสซิสต์จากการลงเล่น 141 นัดให้กับเบรนท์ฟอร์ดก่อนที่ตัวนักเตะจะย้ายไปอยู่กับอันอาลีในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 และตัวของโทนี่ก็ทำไปได้แล้ว 39 ประตูกับ 8 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 56 นัดให้กับอันอาลีรวมไปถึง 9 ประตูกับ 2 แอสซิสต์จากการลงเล่น 12 นัดในฤดูกาลนี้ ดังนั้นโทนี่จึงถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ดีเลยทีเดียวนะครับ โดยทางด้านสื่อฟุตบอลอินไซเดอร์ทิ้งท้ายว่าเซอร์จิมพร้อมจ่ายค่าเหนื่อยทั้งหมดให้กับโทนี่เอง หากว่าสามารถยืมตัวมาร่วมทีมได้ ซึ่งอาจจะมากถึง 9 ล้านปอนด์ตลอดระยะเวลา 6 เดือนนะครับ แต่เซอร์จิมมองว่าหากโทนี่ช่วยพาแมนยูไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้ก็จะถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า หลังจากที่ตอนนี้แมนยูชนะติดกันมา 3 นัดทำแต้มเกาะกลุ่มหัวตาราง และทีมก็กำลังอยู่ในโมเมนตัมที่ดีด้วยสำหรับดีลนี้ส่วนตัวแอดมินเห็นด้วยอย่างมากนะครับที่จะยืมตัวอีวานโทนี่มาช่วยผลิตสกอร์น่าจะช่วยยกระดับให้ทีมปีศาจแดงของเราได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปอย่างไม่ได้ไม่ได้ก็น่าจะยูโรปาลีกแต่มาขนาดนี้แล้วยังไงก็ต้องลุ้นแชมเปี้ยนลีกแล้วนะครับสำหรับทีมแมนยูของเราแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนแมนยูล่ะครับเห็นด้วยหรือไม่ถ้าหากทีมปีศาจแดงจะยืมตัวอีวานโทนี่เข้ามาเป็นกองหน้าอีกหนึ่งคนหากว่าโจชัวเซิร์กซีย้ายออกลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไม่รอช้าไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูจับตาสถานการณ์โจ๊บกองกลางเสือเหลืองอาจยืมตัวมาร่วมทีมตลาดหน้าหนาวล่าสุดทางด้านเดลี่เอ็กเพรสรายงานว่าแมนยูกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอยืมตัวโจ๊บเบลลิงแฮมจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เข้ามาร่วมทีมในช่วงเปิดตลาดซื้อขายช่วงปีใหม่นับตั้งแต่ที่ตัวของโจ๊บเบลลิงแฮมย้ายจากซันเดอร์แลนด์มาร่วมทีมดอร์ทมุนด์เมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาดูเหมือนว่าตัวของนักเตะจะมีปัญหาในการปรับตัวเข้ากับต้นสังกัดใหม่นะครับโดยที่ตัวของโจ๊บเบลลิงแฮมได้ลงสนามให้กับดอร์ทมุนด์เพียงแค่ 11 นัดในทุกรายการเท่านั้นแถมส่วนมากจะหนักไปทางด้านเป็นตัวสำรองด้วยแถมยังยิงประตูหรือว่าแอสซิสต์ไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวโดยในจำนวน 11 นัดตัวของเบลลิงแฮมคนน้องได้ลงสนามเป็นตัวจริงในศึกบุนเดสลีกาเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นแต่ที่หนักที่สุดมีรายงานว่ามาร์คเบลลิงแฮมพ่อของนักเตะยังไปมีเรื่องนอกสนามกับเซบาสเตียนเคผู้อำนวยการกีฬาของดอร์ทมุนด์ด้วยนะครับทำให้ดูแล้วอนาคตของเบลลิงแฮมคนน้องน่าจะไปไม่รอดกับทีมเสือเหลืองความขัดแย้งของพ่อนักเตะเริ่มมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะครับที่ตัวของมาร์คเบลลิงแฮมแสดงความไม่พอใจเป็นอย่างมากที่ตัวของโจ๊บโดนเปลี่ยนตัวออกในเกมประเดิมสนามศึกบุนเดสลีกาของลูกชายนำมาซึ่งข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะโดยสื่อเมืองผู้ดีรายงานต่อไปว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมล่าสุดนะครับที่กำลังจับตาสถานการณ์ของโจ๊บเบลลิงแฮมอย่างใกล้ชิดเพราะเนื่องจากเป็นที่รู้กันว่าแมนยูกำลังมองหากองกลางคนใหม่เข้ามาร่วมทีมสำหรับดีลนี้ส่วนตัวแอดมินไม่เห็นด้วยนะครับเดี๋ยวดึงมาร่วมทีมไม่ได้ลงสนามพ่อของนักเตะก็จะเข้ามาแทรกแซงอีกเชื่อว่านักเตะที่มีปัญหาแบบนี้อโมริมไม่น่าจะดึงตัวมาร่วมทีมอย่างแน่นอน ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเชสโก้เผยชื่อนักเตะแมนยูที่คอยช่วยตนปรับตัวให้เข้ากับทีมปีศาจแดงเร็วขึ้นล่าสุดเบนยามินเชสโก้กองหน้าทีมปีศาจแดงเผยว่าดิโอโกดาโลแบ็คขวาเพื่อนร่วมทีมตัวของดาโลคือคนที่คอยช่วยเหลือและให้คำแนะนำกับตนในการปรับตัวให้เข้ากับทีมปีศาจแดงตั้งแต่วันแรกๆที่ตนย้ายเข้ามาร่วมทีมแมนยูโดยที่ตัวของเชสโก้ให้สัมภาษณ์ว่าผมเป็นคนที่ใส่ใจทุกรายละเอียดและดาโลเพื่อนรักก็เป็นคนแบบนั้นเขาช่วยผมหลายเรื่องเลยนะการเริ่มต้นมักจะเป็นเรื่องยากเสมอเพราะคุณต้องพยายามเชื่อมต่อกับคนอื่นๆให้มากที่สุดมันต้องใช้เวลาแต่ตัวของดาโลก้าวเข้ามาในวันแรกๆและให้คำแนะนำกับผมสำหรับเชสโก้ย้ายจากแอร์เบไลซิกมาอยู่กับแมนยูในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัวรวม add-on 85 ล้านยูโรทำไปได้ 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ 27 ตุลาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดส่วนตัวแอดมินต้องขออภัยและกราบสวัสดีครับ